สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok ออนไลน์นะครับผมในวันนี้เราจะมาแนะนำเซตเจาะร้อยนั่นเองนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเซตเจาะร้อยในเกม Ragnarok เนี่ยมีกันอยู่ 2 แบบหลักๆด้วยกัน แต่เราจะมีแบบที่ 3 นะครับผมสำหรับอาชีพเสริมนั่นเอง ซึ่งเซตเจาะร้อยขาวเก่าเนี่ยมันจะมีถุงมือแบบเยอะมากเลยนะครับและถุงมือเนี่ยจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นถุงมือฟ้านะครับแล้วก็จะมีน้อยลงนะครับแต่มันก็ต้องเปลี่ยนถุงมือเนี่ยตามบอสตามมอนที่เราตี ซึ่งเซตเจาะร้อยนะครับสามารถเจาะทั้งมอนเจาะทั้งบอสได้นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นเซตเจาะร้อยเก่านะครับเป็นส่วนประดับ 2 ข้างแล้วก็ส่วนมือนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราเรียกว่าเซตเจาะร้อยทองนั่นเองนะครับซึ่งเซตเนี่ยจะเป็นส่วนเสื้อครับส่วนโล่แล้วก็ส่วนรองเท้านะครับแบบนี้จะเป็นแบบมีเสื้ออยู่ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนั่นเองนะแต่เซตเจาะร้อย2แบบเนี้ยมันต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เปลี่ยนของไอเทมต่างๆเนี่ยตามบอสกับตามประเภทมอนที่ตี แต่ในวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำเซตเจาะร้อยสำหรับอาชีพเสริม ซึ่งมันดียังไงครับ มันสามารถเจาะได้ทุกเผ่านะครับผมรวมถึงบอสด้วย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นเจาะร้อยที่คำว่า monster ประเภททั่วไป หรือศัตรูประเภททั่วไปเนี่ยเป็นการเจาะเฉพาะ monster นะครับไม่รวมเจาะบอสนะครับ ตัวประดับของอาชีพเสริมนะครับผมมันจะมีคำนี้ครับ ก็คือเมื่อสวมใส่ doram เนี่ย Physic Armor นะครับ จะสามารถเจาะ monster ทุกเผ่านะ 40%ยกเว้น player ครับ อันเนี้ยจะเป็นเจาะบอสด้วยนะ และจะเพิกเฉยต่อพลังป้องกันทางกายภาพเพิ่มอีกนะครับผมของการอัปเกรดรวมกันของ Shadow Earring แล้วก็ส่วนเสื้อ doram นั่นเองนะ เอาง่ายๆว่าตัวเจ้าแหวนซาเวตเนี่ยสามารถได้เจาะ 40%เมื่อใส่ร่วมกับเสื้อ doram นะครับ แล้วก็ผลรวมของตีบวกไอเทมทั้ง 2 ชิ้นนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถได้เจาะมาแบบจุกๆเลยนะครับ แนะนำร้านเติมเกมครับผมร้าน Elastic Shop นะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ รวดเร็วปลอดภัย 100%ครับรับประกันว่าไม่มี refund แน่นอนครับผมสนใจติดต่อนะครับผมทางด้านล่างเลยครับผมใน description นะ หรือด้านบนนี้ครับผมสามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook ทาง LINE ครับหรือจะโทรซื้อก็ได้ครับ มาดูเซต combo เจาะร้อยนะครับผมเราจะไม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนถุงมือให้มันวุ่นวายไม่ต้องไปนั่งจำบอสอาชีพเสริมเรามีความสามารถพิเศษนะมีไอเทมสำหรับที่ทำให้เราเนี่ยเจาะร้อยหมดเลยนะครับ combo เซตแรกเลยนะเราจะมาพูดถึงอาชีพ Rebel ก่อนเลยนะครับก็คือเสื้อบวกแหวนนะครับผมจะยืนพื้นที่ Rebel Shadow Armor นะครับก็คือส่วนเสื้อนั่นเอง และจะ combo กับส่วน Earring นะต่างหูเนี่ยอันดับแรกครับเซตแรกเนี่ยก็คือจะเป็น combo กับต่างหูของ Rebel ที่สาย Vanishing Buster นะครับก็คือสายปืนลูกซองนั่นเอง ในส่วนนี้นะครับถ้าเป็น Earring ไม่บวกเนี่ยจะบวก SP 5 เปอร์ตีไกล7เปอร์แล้วก็ Vanishing อีก 15%นั่นเองนะสำหรับใครที่จะเล่นปืนสายลูกซอง แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเปลี่ยนไปเล่นสาย Fire Dance นะครับในส่วนของ Fire Dance เนี่ยตัวส่วนของ Earring มันไม่บวกความแรง skill ของ Fire Dance เลย แต่จะบวกเลือดนะครับ HP 10 ทุกการตีบวกกับบวก Max HP 5% ถ้าบวก 7 บวกอีก 5%ถ้าบวก 9 บวกเลือด 2,000 แล้วก็มีตีไกลแถมมาให้ 7% นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว combo ของลูกซองกับ combo ของไฟแดนผมเชียร์เป็นใส่เซตล่างนะครับ ก็คือนี่เลยครับ เซตนี้นะคือเสื้อ Rebel combo กับต่างหูของประดับไฟแดนนะ เพื่อเอาตีไกล 7 เปอร์นะครับสำหรับคนที่ต้องการยิงคีหรือที่ต้องการเล่นแนบระยะประชิดกับ monster เราจะได้เลือดเยอะมากนะครับ ก็คือ 10%แล้วก็บวก HP อีกเนี่ย 2,000 บวกเลยครับ ส่วนต่อมานะครับผมเป็นส่วนรองเท้าคู่กับอาวุธนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะรองเท้าคู่กับอาวุธเนี่ยเราจะมี combo ให้เลือกอยู่ 3 แบบเลยนั่นเองนะครับ ส่วนของอาวุธเนี่ยครับก็คือถุงมือนะ เราจะ combo เซตแรกก็คือ combo กับประดับราวทิปนะครับ ก็คือจะมีการตีไกล 3%นะครับ แล้วก็บวก Attack กับ M Attack 1 ทุกการตีบวกนะ บวก 7 ได้ตีไกล 3 บวก 9 ได้เลือด 10 เปอร์นะครับ ในส่วนนี้สำหรับใครที่ต้องการเลือดเยอะๆ จะแนะนำเป็นเซตทริปนะครับ combo กับรองเท้า แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการความแรงนะครับผมเราจะมีตัวเลือกให้ 2 ตัวเลือกนะ ก็คือเซตแรกเลยครับ combo กับถุงมือของ skill God Hammer นั่นเองนะสำหรับสายปืนไรเฟิลก็จะมีบวกตีไกล 3 เปอร์ครับที่ไม่ตีบวก บวก 7 ตีไกลอีก 3 เปอร์ครับบวก 9 ตีไกลอีก 4 เปอร์เลยนะครับผมเอาง่ายๆคือถ้าถุงมือคุณบวก 9 เนี่ยคุณจะได้ตีไกลทั้งหมด 10%เลยนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับ combo กับสาย Dragon Tail นั่นเองนะในส่วนนี้สำหรับสาย Dragon Tail เนี่ยเป็นสายปืนใหญ่นะครับก็จะเหมือนกับของ skill God Hammer เลยนะก่อนเลยนะครับว่าในส่วนเสื้อบวกแหวนและรองเท้าบวกอาวุธนะพยายามบวกให้ได้มากกว่า 5 ขึ้นไปทั้ง 4 ชิ้นเลยนะเพื่อทำ combo ได้เจาะ 100% นั่นเองนะครับ ในส่วนของโล่กับสร้อยนะครับของ Rebel เนี่ยจะแนะนำส่วนโล่เนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าจะเป็นโล่ Rebel นะสำหรับคนที่คิดจะยืนยิงคินะครับก็จะแนะนำมากเป็นพิเศษเพราะว่ามันบวก cri dam 5 เปอร์และทุกๆการอัพ skill single action นะครับผมบวก cri อีก 2%เอาง่ายๆว่าค่า cri rate คุณเนี่ยเยอะมากๆแน่นอน และนอกจากนั้นแล้วนะครับทุกๆการตีบวกจะบวก cri อีก1เอาง่ายๆว่าในส่วนโล่ Rebel ถ้าตีบวก 9 หรือบวก 10 นะครับบอกเลยว่าค่า cri rate จุกๆนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมถ้าบวก 7 หรือบวก 9 เข้าไปเนี่ยจะมีค่า cri dam บวกเข้าไปเยอะมากเลยนั่นเองนะที่บวก 7 เนี่ยจะ cri dam รวมอยู่ที่ 7 เปอร์ที่บวก 9 นะครับจะ cri dam รวมทั้งหมด 10% เลยนั่นเองนะประดับ Rebel นะครับส่วน pendant เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะบวกเป็นบวกความแรงตาม skill นั้นๆนะถ้าใครเล่น Fire Dance อีกข้างหนึ่งใส่เป็น Fire Dance ก็ได้ถ้าใครเล่นราวทิปใส่เป็นทิปก็ได้นะครับสำหรับอาชีพแมวนะครับผม doram เราจะมาพูดถึง doram สายกายก่อนเลยนั่นเองนะครับผมในส่วนเสื้อเนี่ยจะแนะนำเป็น doram Physic Shadow Armor นะครับ combo กับประดับซาเวตนะครับผมส่วน earring นั่นเองซึ่งจะได้เป็นตีไกล 5 แล้วก็เมื่อบวกจิตได้ตีไกลอีก 5 เปอร์บวก 9 ลดการใช้ SP Lunatic Carrot ลงนะครับ 15% ซึ่งตรงเนี้ยดีมากๆเลยเพราะว่า skill Lunatic Carrot เนี่ยกิน SP มากครับ และในส่วนนี้นะครับจะได้เจาะมา 40%แล้วนำไป combo กับส่วนรองเท้าครับบวกกับอาวุธ ซึ่งรองเท้าเนี่ยก็เป็น Doram Physic Shadow Shoe บวกกับส่วนอาวุธนะครับผมถุงมือเนี่ยเป็นปิกกี้เป็กลัสนั่นเองนะครับก็คือบวกตีไกล 3%เมื่อบวก7เนี่ยบวกตีไกลอีก 3%บวก9บวกตีไกล 4%นั่นเองครับในส่วนของ doram เนี่ยครับไม่มีเสื้อแหวนหรือรองเท้ากับอาวุธเซตอื่นที่ทำให้เจาะร้อยแบบ rebel นั่นเองครับก็คือ fix ไว้เป็น 4 ชิ้นนี้นั่นเองครับในส่วนประดับ pendant นะครับผม Savage Rabbit Shadow Pendant นะจะบวกความแรง Lunatic Carrot 5% ทุกๆ 2 การตีบวกนะครับจะบวกความแรง Spirit of Savage นะครับอีก 3%ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าประดับส่วนนี้จริงๆแล้วถ้าเราใส่สาย Savage Rabbit นะครับไม่ครบ 3 ชิ้นนะก็ส่วนนี้มันแทบไม่มีประโยชน์เลยครับจริงๆแล้วก็คือจะบวกแค่ความแรง Lunatic Carrot 5%ในส่วนของ skill Spirit of Savage นะครับจริงๆแล้วเป็น skill ที่ไม่ได้ใช้นั่นเองครับต่อมานะครับในส่วนของโล่นะครับผมก็จะแนะนำเป็นตัวแรกเลยนะครับ Doram Physic Shadow Shield นะครับก็คือโล่ของ doram นั่นเองนะครับจะบวก Attack 3%บวก ASPD 1 นะครับเมื่อใช้สกิล Aqua Dash นะครับก็คือสกิลบวก AG นั่นเองและลด cooldown สกิล Lunatic Carrot ลง 0.2 ทุกๆการตีบวกครับเมื่อบวก 7 เนี่ยจะเพิ่มความแรง Lunatic Carrot 5% บวก 9 เพิ่มอีก 5% นั่นเองครับจริงๆแล้วตัวส่วนโล่เนี่ยดีมากเลยนะครับเพราะว่าลดสกิล cooldown Lunatic Carrot แต่ตอนนี้นะครับมันมีประดับหนอนแดงเข้ามาทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้ส่วนโล่นี้ก็ได้นะแต่มันก็ยังดีสำหรับสายแครอทอยู่นะครับต่อมาครับสุดท้ายนะครับผมก็คือจะเป็นโล่ปิกกี้เป็กลัสชิลนั่นเองนะครับจะตีมอนทุกขนาดแรงขึ้น 5% และตีมอนทุกขนาดแรงขึ้น 1% ทุกๆ 2 ตีบวกครับอันนี้ก็เป็นโล่ที่ดีนะครับผมเพราะว่าใช้ได้ทั้งปิกกี้เป็กแล้วก็ใช้ได้ทั้ง Lunatic Carrot ด้วยครับผมก็คือใช้ได้ทั้ง 2 สายเลยในส่วน doram สายเวทนะครับผมก็จะมี combo เช่นเดียวกันก็คือเสื้อนะครับผมจะใส่เป็น Doram Magic Shadow Armor บวกกับประดับ Silver Wine นะครับก็จะได้เป็นเพิ่ม damage ธาตุดินไฟน้ำลมนะครับและวิญญาณ 3% เมื่อบวก7นะครับเพิ่มอีก3บวก9นะครับผมเพิ่มอีก 4% นั่นเองครับแล้วก็ใส่เซตนี้นะครับผมเข้ากับ Doram Magic Shadow Shoe บวกกับ Catnip Shadow Weapon นะครับผมจะได้เพิ่มความแรง Catnip Meteor Storm 5% บวก7ได้อีก5นะครับบวก9ได้อีก5นั่นเองนะครับพอเราใส่ตรงเนี้ยครบ4ชิ้นนะก็จะได้เจาะร้อยเช่นเดียวกันกับแมวกายเลยนั่นเองครับในส่วนของโล่กับสร้อยนะครับผมชิ้นแรกก็คือประดับ Silver Wine นะครับผม Shadow Pendant ครับลด VCT 3% นะครับผมแล้วก็ลด VCT 1% ทุกๆ2การตีบวกนะครับในส่วนของโล่นะครับผมจะมี Catnip Shield นะครับก็คือลด cooldown skill เหนียงก๊าซนะครับผม4วิและเพิ่ม damage Catnip 3% ทุกๆ2ตีบวกครับสุดท้ายนะครับผมก็คือโล่ Doram Magic Shadow Shield นั่นเองนะครับบวก MATK 3% นะครับผมและเมื่อใช้สกิล Bunch of Shrimp นะครับผมคือสกิลกุ้งเนี่ยจะเพิ่ม SP Regen 5 ทุก 5 วินะครับเป็นเวลา 30 วินาทีนั่นเองลด cooldown Catnip Meteor ครับ 0.1 ทุกๆการตีบวกครับและเมื่อบวก 7 จะเพิ่ม damage Catnip Meteor 5% บวก 9 เพิ่มอีก 5% ครับ มาดูกันต่อที่ ninja กายนะครับผมคางเงโร่นั่นเอง ในส่วนนี้ก็จะมี combo เหมือนกันนะครับผมก็คือส่วนเสื้อครับ c a n g e r o Shadow Armor นะครับผม combo กับ Cross Shuriken นั่นเองนะครับก็จะได้เป็นตีไกล3เปอร์นะครับผมบวก7ได้ตีไกลอีก3เปอร์บวก9ลด SP การใช้ Cross Slash 10%ถ้าไป combo กับรองเท้าบวกอาวุธนะครับในส่วนรองเท้าเนี่ยใช้เป็น c a n g e r o Shadow Shoe นะครับผม combo กับประดับคุไน Shadow Weapon นั่นเองครับส่วนถุงมือ ก็จะได้เป็นตีไกล3นะครับบวก7ตีไกล3บวก9ตีไกล4นั่นเองนะครับก็จะใส่2เซตนี้นะครับอย่างละ2ชิ้นก็จะได้เป็นเจาะร้อยนั่นเองครับสำหรับคางเฮโร่เนี่ยไม่มี combo เซตอื่นนะก็จะมี combo ให้เลือกแค่เซตนี้เซตเดียวเท่านั้นถ้าอยากทำเจาะร้อยในส่วนของโล่กับสร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นคอชูริเคนนะครับในส่วน pendant ก็จะบวกความแรง skill Swimming นะครับ 5%แล้วก็ทุกๆ2บวกจะบวกอีก 3%นะครับ และต่อมาในส่วนของโล่จะเป็น Ninja Shield Shadow นั่นเองนะครับ บวก ASPD 1 และทุกๆ1 Level Skill ของ Danger Touring นะครับ บวก Attack 3 และเมื่อใช้ skill Ninja Aura จะบวก ASPD 1 นะครับผม และก็จะบวกเจาะศัตรูทั่วไป 4% บวก 7 อีก 10%และก็จะบวกเจาะกายภาพกับเวทมนต์ศัตรูทั่วไปนะครับ 4% ทุกๆการตีบวก บวก 7 บวกอีก 10% บวก 9 บวกอีก 10%นะครับแต่เน้นย้ำไว้ก่อนว่าเป็นการบวกแบบ ศัตรูทั่วไปไม่นับบอสนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยตีบอสเบานะถ้าเราใส่เซตนี้นะครับมันไม่เจาะบอสนะครับ สุดท้ายนะครับผมจะเป็นคุไน Shadow Shield นั่นเองนะครับก็คือตีมอนทุกขนาดแรงขึ้น 5%แล้วก็ตีมอนทุกขนาดแรงขึ้น 1% ทุกๆ2ตีบวกนั่นเองนะครับนี่เป็น combo เจาะร้อยนะครับของคางเงโร่สายกายนะครับก็คือ ninja กายนั่นเองในที่นี้ก็สามารถเจาะได้ทั้งมอนเจาะได้ทั้งบอสเลยครับต่อมาครับผม ninja เวทนะครับผมหรือโอโบโรนั่นเองในส่วนของเสื้อนะครับจะใส่เป็นโอโบโร Shadow Armor นั่นเองครับใส่ combo กับประดับ earring นะครับผม Wind Spear Petal นะครับเพิ่ม damage skill Flaming Petal นะครับแล้วก็ Freezing Spear แล้วก็ Wind Blade นะครับผมก็คือ skill 3ธาตุเลย 3%และในส่วนของบวก7นะครับผมจะเพิ่ม damage 3 skill นี้นะอีก 3%ถ้าบวก9ครับเพิ่ม damage เป็นอีก 4% นะครับสำหรับ3 skill นี้นั่นเองครับและต่อมาที่เซตรองเท้าบวกอาวุธนะครับในเซตของรองเท้านี่จะใส่เป็น Oboro Shadow Shoe นะครับและส่วนอาวุธนะครับผมจะใส่เป็น First Exploding นะครับซึ่งอันเนี้ยยังไม่เข้าไทยนะซึ่งก็จะเป็นเซต combo ทำให้ Oboro เนี่ยสามารถเจาะร้อยได้ครับแล้วเราจะได้อะไรจากส่วนถุงมือครับซึ่งนั่นก็คือเพิ่ม Damage Skill Exploding Dragon นะครับแล้วก็ Snow Flag นะครับแล้วก็สุดท้ายครับผม First Win 5%ซึ่ง3 skill เนี้ยเป็น skill ธาตุเหมือนกันนะมี3ธาตุเลย และที่บวก7นะครับเพิ่มความแรงสกิลอีก 5 บวก9ครับเพิ่มความแรง 3 สกิลนี้อีก 5%นั่นเองครับเพียงแค่คุณใส่ 4 ชิ้นนี้นะครับแล้วก็บวก 5 ขึ้นไป คุณก็จะได้เจาะร้อยมาแล้วนั่นเองนะครับและต่อมาครับในส่วนของโล่บวกสร้อย ในส่วนของสร้อยเนี่ยใช้เป็น Wind Spear นะครับผมก็จะบวก MP 2 แล้วก็บวก Max MP อีก 1% ทุกๆ 2 การตีบวกนะในส่วนของ Pendant แต่ผมไม่แนะนำเลยครับ เพราะว่ามันบวก MP 2%น่ะผมว่ามันไม่ค่อย work นะ ไปใส่เป็นพวกประดับบิดทำ ASPD ทำให้เราสกิลได้เร็วขึ้นจะดีกว่าครับ ต่อมานะครับผมเป็น Ninja Shield Shadow บวก ASPD 1 นะครับ และทุกๆ1 เลเวลของสกิล Dragon Tolling เนี่ยบวก Attack 3 และเมื่อใช้สกิล Ninja Aura จะบวก ASPD 1 และนอกจากนั้นยังเจาะกายและเวทนะครับศัตรูทั่วไป 4% ทุกการตีบวกครับ บวก 7 เจาะเพิ่มอีก 10% บวก 9 เจาะเพิ่มอีก 10%นะครับ แต่เน้นย้ำเหมือนเดิมครับ เป็นโล่ ninja นะครับ เจาะ monster ทั่วไป ไม่เจาะบอสนะครับ เอาไว้ตีมอนได้ แต่ตีบอสไม่แนะนำเลยครับ สุดท้ายนะครับเป็นส่วนของโล่สกิลนั่นเอง ก็จะบวกความแรงสกิล3สกิลที่พูดไปนะครับผม Exploding Dragon Snow Flag แล้วก็ First Wind 5%ครับ แล้วก็ถ้าเกิดที่ทุกๆ 2 การตีบวกเนี่ย จะบวกความแรงสกิลอีก 2%นั่นเองครับ มาต่อกันที่อาชีพ Star M นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมเซ็ตเสื้อบวกแหวน ในส่วนเสื้อเนี่ยจะใส่เป็น Star M Shadow Armor นะครับผม combo กับประดับส่วน Earring ก็คือ Moonlight Shadow Earring นั่นเองครับ ซึ่งจะได้ตีใกล้ 3%นะครับผมบวก 7 ได้ตีใกล้อีก 3%บวก 9 นะครับผมลดการใช้ SP Skill Full Moon Kick 10%นั่นเองครับ และในส่วนเสื้อกับ Earring เนี่ยนำไป combo กันนะครับ เอาเจาะร้อยนะ กับเซตรองเท้าบวกอาวุธนะครับ ในส่วนของรองเท้าเนี่ยจะเป็น Star M Shadow Shoe นะครับผมใส่คู่กับ Sunshine Shadow Weapon นั่นเองครับ ก็จะได้ตีใกล้ 3%ครับ บวก 7 ตีใกล้อีก 3%บวก 9 ตีใกล้อีก 4%นะครับผม แต่บางคนเนี่ยเขาจะมองว่า เฮ้ย มันได้เจาะร้อยจริงนะ ถ้าเราบวก 5 แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยนำเอาไปใส่ทั้งเซตเลยนะครับ เซต Sunshine เนี่ยจะบวกความแรงสกิล Solar Explosion นะครับผม ตามผลรวมของการตีบวกเนี่ย เอาไปหารครึ่งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้บอกก่อนว่าถ้าเราใส่ครบเซตเนี่ยครับ มันเป็นส่วนของอาวุธ โล่ แล้วก็เสื้อใช่ไหม มันทำให้เราไม่สามารถใส่เจาะร้อยทองหรือเจาะร้อยขาวได้นั่นเองนะครับ ก็จะได้เจาะจากส่วน Shadow ตรงนี้นั่นเองนะครับ อาจจะได้เจาะไม่ 100%เต็มที่เนี่ยได้เจาะประมาณ 60%นั่นเองครับ ต่อมานะครับผมมี combo อีกหนึ่งตัวเลือกให้นะครับ ก็คือใส่ส่วนรองเท้า Star M เหมือนเดิมเลย แต่ส่วนอาวุธนะครับผมใส่เป็นเซต Stardust Shadow Weapon นั่นเองนะครับ ซึ่งในเซตเนี้ยก็จะบอกความแรงสกิล Flash Kick 10%เพิ่ม ASPD 5% บวก 9 เพิ่ม ASPD อีก 5%นะครับ เมื่อสวมใส่เซต Stardust ครบเซตเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงของสาย Falling Star แต่บอกเลยว่าเป็นสายที่ไม่มีคนเล่นนะ ส่วนใหญ่แล้วคนเล่นเนี่ยจะไปใส่เซต Sunshine นะครับ เล่นสกิล Solar Explosion บอกเลยว่าแรงมากครับผม ต่อมาครับ ส่วนโล่กับสร้อยครับ มีตัวเลือกให้เลือกเลยนั่นเองนะ ในส่วนของโล่เนี่ย ก็จะเป็นโล่ธรรมดาครับ โล่เทควันโด บวก Attack M Attack 3%นะครับ และทุกๆ1 level skill Peaceful ก็จะเจาะกายภาพนะครับศัตรูทั่วไป 3%และทุกๆ1 level skill Happy Break ก็เจาะเวทศัตรูทั่วไป 3%ครับ และนอกจากนั้นเนี่ยยังเจาะกายภาพกายและเวทมนต์ 3%ทุกการตีบวกครับ ที่บวก 7 เนี่ยบวก Attack บวก M Attack 2%บวก 9 บวก Attack กับ M Attack นะครับ 3%นะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าเจาะตรงนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยในส่วนของ Taekwondo Shadow Shield ไม่เจาะบอสครับ เป็นเจาะมอนธรรมดาทั่วไปนั่นเองครับผม ต่อมาครับผมเซต Sunshine Shadow Shield นั่นเองนะครับ เป็นเซตที่ผมเนี่ยแนะนำเลย เพราะว่ามันเพิ่ม damage ทางกายภาพนะครับ ต่อ monster ทุกขนาด 5%และนอกจากนั้นเพิ่ม damage ทางกายภาพต่อศัตรูทุกขนาด 1%ทุกๆ 2 การตีบวกครับ อันนี้จะแนะนำนะ เพราะว่า staremp เนี่ยเป็นสายกายก็ใส่เซตนี้ไปเลยครับ โล่ตัวนี้ก็คือจะเล่นอะไรก็ตีแรงหมดเลย ในต่อมาครับ ส่วนของ Stardust Shadow Shield ไม่แนะนำครับ ตัวมันเนี่ยบวก ASPD 1 นะครับ และเพิ่มความแรงสกิล Falling Star ซึ่งเราไม่ใช้สกิลนี้ครับผม ต่อมานะครับส่วน Pendant นะครับ อันนี้ก็แนะนำอีกเช่นเดียวกัน จะใส่เป็น Moonlight Shadow Pendant นะครับผมก็คือจะบวก damage ทางกายภาพต่อศัตรูทุกขนาด 5%และบวก damage ทางกายภาพต่อศัตรูทุกขนาดอีก 1%ทุกๆ 2 การตีบวกนะครับ จะเหมือนกับส่วนโล่ Sunshine นะ อันนี้ก็ดีมากเลยครับ อาชีพเสริมอาชีพสุดท้ายนะครับผม Soul Reaper นั่นเองครับ ก็คือส่วนเสื้อบวกแหวนนะครับ จะใส่ส่วนเสื้อเป็น Soul Reaper Shadow Armor นะครับ ใส่ combo กับ Evil Curse Shadow Earring นะครับ ซึ่งยังไม่เข้าไทย จะบวก MATK ครับผม 3%บวก 7 นะครับ เพิ่มความแรง damage เวทธาตุ Shadow นั่นเองครับ 3%บวก 9 ครับ เพิ่ม damage ธาตุ Shadow อีก 4%ครับนำไปใส่ combo กับส่วนรองเท้าบวกอาวุธ ซึ่งส่วนรองเท้าเนี่ยจะใส่เป็น Soul Reaper Shadow Shoe นั่นเองครับผมนำไป combo กับส่วนมือนะครับ หรือส่วนอาวุธเนี่ยเป็น S Shadow Weapon นั่นเองนะครับ ซึ่งในที่เนี้ยเข้าไทยหมดแล้วนะ ในส่วนถุงมือเนี่ยจะได้ status เป็น MSP ครับ 5%บวก 7 เพิ่ม damage ของ e s m a ครับ 10%บวก 9 ครับ ลดปริมาณการใช้ SP Skill e s p a 10%นะครับ และเมื่อสวมใส่ครบทุกชิ้นนะครับในเซต S นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธโล่เสื้อนะครับ ก็จะได้เป็นเพิ่มความแรง damage skill ของ e s p a กับ s v นะครับ เท่ากับเปอร์เซ็นต์ผลรวมของการอัปเกรดครับ ในที่นี้เราก็จะใส่แค่อย่างละ 2 นะ เพื่อให้เอาเจาะ 100%นั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราไม่ใส่ถุงมือเจาะเวทนะ ในส่วนของโล่กับสร้อยนะครับผม ในส่วนของโล่เนี่ยเราจะใส่เป็น Taekwondo Shadow Shield นั่นเองนะครับผม บวก Attack M Attack 3% ทุก1เลเวลของสกิล Happy Break นะครับ เจาะเวททั่วไป 3%เจาะ monster ทางกายภาพและเวทมนต์ศัตรูทั่วไป 3% ทุกๆการตีบวกครับ ที่บวก 7 เนี่ย บวก ATK กับ MATK 2%บวก 9 ครับ บวก ATK MATK 3% ครับ ซึ่งส่วนของโล่นะครับ ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันไม่เจาะบอสนั่นเองครับ มันเป็นเจาะ monster ทั่วไป และต่อมาครับ จะแนะนำเป็นโล่ตัวนี้ครับ S Shadow Shield นั่นเองนะครับ เพิ่ม damage ทางเวทมนต์ต่อศัตรูทุกขนาด 5%และทุกๆ 2 การตีบวกครับ จะเพิ่ม damage ทางเวทมนต์อีก 1%นั่นเองครับ สุดท้ายนะครับ เป็นส่วนของ Pendant ซึ่งจะเป็น Evil Curse Shadow Pendant นะครับ ซึ่งยังไม่เข้าไทยนะ เพิ่ม damage skill เวทธาตุ Shadow 5%และเพิ่ม 3% ทุกๆ 2 การตีบวกครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการทำเจาะร้อยอาชีพเสริม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นแนวการใส่ Shadow นะครับผมหรือส่วนหลังของอาชีพเราเนี่ยเป็นตัวเลือกให้หลายๆ คนเอาไปทำเจาะร้อยได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครมีวิธีการใส่แบบอื่นหรือ combo skill เนี่ยบางครั้งในการใส่ครบเซต skill เนี่ยอาจจะแรงกว่าก็ได้ แล้วเราเอาเจาะจากส่วนอื่นเข้ามาเสริมนะครับจะได้ damage ที่มากกว่านี้นะครับแต่อันนี้คือใช้งานง่ายครับผมเพราะว่าเราสามารถใส่แล้วเนี่ยไปได้ตีทุกที่เลย เป็นการใช้งานที่ง่ายนะครับ ถ้าเกิดชอบถูกใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ